ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูเพนียดนะครับผมซึ่งสั่งทำมาใหม่นะครับผม จากช่างนะครับผม ก็เป็นเพนียด เรียกได้ว่าเพนียดทรงหน้าผานะทุกคน เป็นเพนียดทรงหน้าผา นะครับผมก็สั่งทำมาเดือนกว่าๆครับผมกว่าจะได้มาเนาะ ก็ตัวนี้ก็เอาไว้เข้าป่านะครับ ขนาดความยาวประมาณ 80 เซนนะครับ เป็นหน้าเดียวนะฮะ ความยาว 80 เซนเป็นหน้าเดียวนะครับตัวนี้เป็นงานไหวนะฮะเป็นไหวตัวนี้ก็ไหว แกะสลักใบแรกแกะเป็น รูป พญาครุฑนะฮะ <laughs> นะครับผมก็เป็นรูปพญาครุฑ ก็ งานมือครับผมงาน handmade งานฝีมือนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เครื่องแบบว่า เครื่อง CNC ทำนะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมสวยตัวนี้เป็นพญาครุฑนะครับผมเป็นทรงหน้าผานะฮะ นี่ ก็ เป็นทรงหน้าผานะครับผม ของช่างที่ทำมาผมได้เปลี่ยนกลไกนิดนึงนะครับก็ จากช่างเขาทำตัวล็อกปลายนะครับผมแล้วก็ผมได้เปลี่ยนคอนด้วยคอนตัวนี้ผมเตรียมไว้นานแล้วล่ะ นะครับผมก็เป็นคอนสปริงนะครับนี่ นะครับ เปลี่ยนเป็นคอนสปริงคอนเป็น เคลียร์ไม้นะครับผมเป็นเครือไม้นะฮะ ก็คลาสสิกมาหน่อยนะครับผมสำหรับใบนี้ก็80 เซนนะครับ ระบบกลไกเดี๋ยวจะให้ดูนะครับทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับผม เป็นสปริงทำไว้ คอนผมเปลี่ยนมานะครับผมอย่างสวยเลยนะฮะ ก็เป็นทางเดียวนะครับผมคือเวลาเราเข้าป่านะฮะมันคล่องตัวนะครับผม มันคล่องตัวกว่ากัน ทางเดียวแล้วก็80 เซนคล่องตัวนะครับผมคล่องตัวก็คือเวลาเราพาด กิ่งใดกิ่งหนึ่งเนี้ยเราต้นไม้ที่เรา เวลาเราไปต่อนะต้นที่เหมาะดันกิ่งไม่มีนะครับผม มันยาวเกินถ้าพะเนียดยาวเกินเป็นเมตรอย่างเงี้ยมันวางตำแหน่งไม่ได้นะฮะ เพราะนั้นเอาหน้าเดียว เวลานกจะตีนะยังไงมันก็ตีนะครับผม หน้าเดียวนี่ฮะระบบกลไก นี่นะครับ ก็เป็นคอนเด้งนะฮะ คอนเด้ง ผมทำเปลี่ยนคอนนะครับผมจาก ช่างผมเอาคอนมาเปลี่ยนใหม่นิดนึงปรับแต่งนิดนึงนะครับแต่ว่าก็สวยงามมากนะครับผมสำหรับใบแรกใบนี้นะฮะ ก็ ประมาณนี้ครับ เป็นพญาครุฑนะครับผมตัวนี้ <laughs> ผมว่าถือว่าโอเคแล้วนะครับผมสำหรับงาน handmade งานแกะสลักงานมือนะฮะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูใบที่2กันครับ ใบที่สองก็จะเป็นทรงเดิมนี่แหละ ก็เป็นทรงหน้าผาผมก็สั่งมาทรงหน้าผาสองใบเลย นะครับสั่งมาสองใบตัวนี้จะเป็นแกะเป็นพญานาคนะครับผมก็ จะพอได้อยู่นะครับ สำหรับงานแกะมือนะครับ ไม่ได้แกะ CNN นะฮะไม่ได้แกะเครื่อง CNN ถ้าแกะเครื่อง CNN ของอีกช่างหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเอ่ยนามช่างนายปราจีนนะแกสวยงามมากๆนะครับผมซึ่งไม่เสียหายเนาะเอ่ยนาม อ่ะ ก็เป็นระบบเดียวกันนะครับผมก็เอามาเปลี่ยนคอนนิดนึงนะครับมาเปลี่ยนคอนผมอยากได้คอนที่แบบว่า คลาสสิกหน่อยนะครับ ก็ อกเพนียดก็80เซนนะครับผม ก็แกะสลักเป็น พญานาคนะครับผมแล้วก็พญาครุฑนะครับผมนี่ใบนี้เป็นพญาอัตนคราชนะครับผม นี่ นะฮะก็ให้ดู ลวดลายกันนะครับ เอาถือว่าสวยงามมากๆครับผม สองใบนี้ ก็รอแต่ว่าจะ test อาจจะ test หรืออาจจะไม่ test นะครับระบบกลไกก็เหมือนกันนะครับผมเป็นสปริงค้ำตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นล็อก นะครับเป็นสปริง คอนสปริงนะครับ เด้งได้นะฮะนี่ นะครับคอนสปริงลั่นง่ายนะครับคอนสปริง นิดเดียวนิดเดียวก็ลั่นแล้วครับผม แต่ว่าเวลาเราเขย่าก็ไม่ค่อยลั่นนะฮะนี่ ความยาว80เซนเหมือนกันนะครับผม เท่ากันแต่ว่าใบนี้รู้สึกว่าจะเล็กกว่านิดนึงนะครับใบนี้เล็กกว่านิดนึงแต่ดีนะผมชอบใบเล็ก คือนกมันจะได้ไม่ต้องหันตัวเยอะนะครับผม เป็นประตูเปิดข้างนะฮะ เป็นประตูเปิดข้างนะครับ นี่เปิดข้างด้านนี้นะครับผมดีครับผมเปิดข้างเวลาเราไล่นก เข้าเพนียดอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะสะดวกสบายกับเราหน่อย นะครับ นี่ เป็นประตูเปิดข้างนะครับ เปิดข้างเข้าไปในนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะหา ถ้วยข้าวถ้วยน้ำใส่ไว้นะครับทุกคน สวยงามครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนคอนนิดนึงนะครับผมชอบคอนแบบนี้ต้องขออนุญาตช่างนะครับ นี่คอนที่แบบว่าคลาสสิกหน่อย เป็นเครือไม้ เป็นเขี้ยไม้นะครับ นี่แล้วก็ ตัวล็อกตัวนี้ผมไม่ได้ทำเอามารับทำล็อกตัวด้านในนี้นะครับนี่ ก็เป็นสปริงผมแก้ไขนิดนึงนะครับ ช่างต้องขอโทษ ช่างด้วยนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนคอนนะฮะพูดง่ายๆแหละเปลี่ยนคอนนะไม่ได้แก้ไขอะไรเยอะแต่ว่าความสวยงามมันมาครบ ถ้วนสับเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็ เป็นงานไม้ผสม โลหะนะครับ แท่งตัวนี้ก็ ทำขึ้นมานะฮะ เป็นกลไกเป็นคอนสปริง ก็จะเป็น อกพญานาคแล้วก็ อกพญาครุฑนะครับผมนี่ นี่ <laughs> หน้ากับคุดครับผม สองใบนี้ก็จะได้ไปเจิดจ้าเจิดฉลัด อยู่ในป่าภูเขานะครับไล่ล่านกมงคลตามหานกป่าภูเขานะฮะ นี่ ผมว่าคอนสั้นหรือยาว ถ้านกมันจะตีนะ มันก็ตีนะครับผมสำหรับเท่านี้ผมว่าพอดีแล้วกระทัดรัดดี นะฮะถ้าคอนยาวถ้ามันไม่ตียังไงมันก็ไม่เข้าตีเถียงอยู่อย่างนั้นแหละนะครับทุกคนถ้ามันจะเข้าตีบางทีมันเข้าไปนู่นข้างหลังตีข้างหลังก็มี นะฮะ นี่ ก็ประมาณนี้ครับผมเป็นคอนสปริง เดี๋ยวจะได้ เจอกันในป่าภูเขาครับ นี่อย่างสวยเลย ก็สองใบนี้นะครับทุกคนก็ราคาที่ซื้อมาก็ค่อนข้างแพงนะครับ ก็ใช้เวลา เยอะอยู่นานอยู่นะครับผมกว่า ช่างเขาจะทำให้ผมนะฮะ เพราะว่าช่างติดคิวหลายใบครับ มีอกพญานาค นะฮะแล้วก็มีพญาครุฑนะครับผม ดูคล้ายๆอยู่เนาะทุกคนเนาะ โอเคผมว่างานฝีมืองาน handmade แบบนี้โอเคแล้วนะฮะก็ราคาก็ สมราคาดีนะครับผม การรอคอยนี่อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ตัดคอนออก นี่นะครับผมห่างจากตัวตบนะฮะ ห่างจากตัวตบ ประมาณ4นิ้วมือนะครับทุกคน ประมาณ4นิ้วมือนะครับ ห่างจากตัวตบประมาณ4นิ้วมือเพราะว่าบางทีนกอ่ะ มันมาเหยียบตรงนี้นะครับ เหยียบตรงนี้แล้วมันฟาดแล้วคอนฟาดถ้าเราเอาไปชิดเกินนะฮะถ้าเราไปชิดเกินบาง ผมเห็นของบางท่านนะครับผมเอาไปชิดนี่เลย คันฟาดมันตีหัวนกนะครับผมแล้วก็ตบพลาดนะเพราะว่านกบางตัวมันระแวงมันเหยียบปลายๆเลยเหยียบปลายเนี้ย ปุ๊บแต่ถ้าเหยียบตรงเนี้ยของผมเนี่ยไม่พลาด ขอให้เหยียบ แล้วไม่พลาดแน่นอนตัวนั้นก็เหมือนกันครับผมก็จะห่างปลายนิ้วประมาณ4มือนะฮะนี่4นิ้วมือ คือพอดีตัวนกอ่ะเหยียบตรงไหนก็เรียบร้อยนะครับผมขอให้เหยียบแม้กระทั่งเหยียบนี่เงานี่ เห็นไหมฮะ ถ้าเหยียบจำตรงนี้มันคงไม่เหยียบจำขนาดนี้หรอกประมาณสัก4ฝ่ามือเหมือนกันตรงนี้พอดีเห็นไหม เหยียบตรงนี้ก็ลั่นนะครับผมลั่นง่าย พวกนี้ นี่นะครับผมก็เอามาให้ดูนะครับผมสำหรับเพนียดใบใหม่ที่จะลุยป่าภูเขานะฮะ อย่างสวยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในป่าภูเขาแน่นอนครับผม ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผม เอาไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูว่าเพนียดใบใหม่ผมได้มาแล้วนะครับ จะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับผม